มาถึงปัจจัยที่ 4 นะคะ เรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ อย่างเช่นน้ำมันทองคำสินค้าการเกษตรนะคะ คุณรู้หรือเปล่าว่าประเทศที่ต้องพึ่งพาราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยที่เด่นๆชัดๆเลยก็คือแคนาดาและออสเตรเลียค่ะ 2 สกุลเงินนี้จะเห็นผลได้ชัดกับราคาสินค้าพวกนี้นะคะ ถ้าหากว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นสกุลเงินเหล่านี้ก็จะแข็งค่า แต่ถ้าราคาสินค้าโภคภัณฑ์มันไม่ค่อยดี ก็จะส่งผลให้สกุลเงินที่เราสนใจนั้นอ่อนค่าค่ะ อย่างแคนาดานะคะเขาเนี่ยเป็นผู้ผลิตและส่งออกน้ำมันอันดับต้นๆของโลกค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าราคาน้ำมันสูงขึ้นค่ะ ประเทศแคนาดา สกุลเงินแคนาดาก็จะแข็งค่า และราคาทองคำค่ะ ถ้าหากว่าราคาทองคำปรับสูงขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ออสเตรเลียเป็นประเทศที่ผลิตและส่งออกทองคำเป็นอันดับต้นๆของโลก ส่งผลกับสกุลเงินออสเตรเลียแน่นอนใช่ไหมคะ ดังนั้นเลยบอกว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เหล่านี้ส่งผลชัดเจนกับสกุลเงินที่มีการเชื่อมต่อกับราคาสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ